คนน่ะอาจจะมีความกังวลระแวงระวังกับบางเรื่องได้นะคนที่เกิดในวันพุธในช่วงนี้มาดูไพ่ที่เข้ามาไพ่ขยายอ่า มีดวงเจอเพื่อนเก่าเจอคนรักเก่ามีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนะแม่หมอจะบอกว่าบางคนมีเรื่องน่ายินดีบางคนไปแสดงความยินดีให้กับคนรักให้กับเพื่อนให้กับลูกหลานบริวารได้นะคะมีดวงเจอเพื่อนเก่าเจอคนรักเก่าหรือมีดวงแบบนึกนึกถึงสิ่งเดิมๆนึกถึงคนรักเก่าเพื่อนเก่านึกถึงเหตุการณ์เดิมๆได้มีความคิดตรงนั้นนะคะหรือบางคนนะอยากจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือบางคนนะมีดวงแบบ เออนึกถึงคนรักเก่านะ อันนี้บอกบอกตามไพ่นะคะแบบอยากกลับไปหาคนรักเก่าก็มีนะคะถ้าเป็นไพ่ใบนี้เนาะแต่ตัวตัวคุณเองอ่ะจะจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นได้นะคะ ต่อไป The Fool มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีอิสระใหม่ๆ นะคะเกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับที่บ้านเกี่ยวกับแวดล้อมรอบข้างการงานบางคนมีการเริ่มต้นงานใหม่มีการออกจากงานเก่าแล้วเริ่มต้นใหม่ได้นะคะบางคนน่ะมีดวงอยากได้บ้านใหม่อยากซื้อบ้านใหม่ได้นะคะ The Fool The Fool เนอะ The Fool ก็เหมือนถ้า The Fool บางคนนะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการมีโชคลาภได้เหมือนกันนะคะ The Fool ตามตำรานะคะมีการเดินทางมีอะไรใหม่ๆมีอิสระใหม่ๆเกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้นะคะคนที่เกิดในวันพุธมีดวงการเริ่มต้นนะคะแต่คนวันพุธแม่หมอมองว่าช่วงเนี้ยคุณอาจจะคิดถึงสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆนึกถึงคนรักเก่าได้หรือเป็นดวงที่ได้เจอเพื่อนเก่าเจอคนรักเก่าอ่ะเนอะแต่จะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นได้แล้วก็เป็นเดือเป็นดวงที่เหมือนแบบ ยืนหยัดต่อสู้อ่ะคือที่ผ่านมาการงานการเงินความรักเหนื่อยแหละเราทำมาเราเหนื่อยแหละแต่ฉันก็ยังยืนหยัดที่จะต่อสู้ต่อไปนะคะของคนวันพุธเป็นแบบนี้นะคะอ่ะ สักครู่ค่ะไพ่ตก ต่อไปไพ่แปดดาบอันนี้ตกตำแหน่งคู่ครองคนรักได้แปดดาบเนอะแปดดาบอ่ะปัญหาใครที่มีปัญหากับคู่ครองคนรักในช่วงนี้มีดวงแบบอยากหาทางออกอึดอัดหาทางแก้ไขได้เหมือนกันในช่วงนี้เนอะคนที่เกิดในวันพุธแม่หมอจะบอกว่าให้ใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะคะใจเย็นๆอย่าใจร้อนช่วงนี้คนวันพุธนะเป็นดวงที่เหมือน มีความระแวงระวังกับเบื้องบางเรื่องอยู่หรือเปล่าหรือว่ามีดวงที่อึดอัดหาทางออกกับบางเรื่องอยู่หรือเปล่าในช่วงนี้อ่าไพ่ก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมันก็เราก็ยืนหยัดเราต่อสู้อยู่แล้วไพ่ก็บอกว่าเราก็ยืนหยัดต่อสู้ต่อไปเนอะแล้วก็ช่วงนี้นะ กับคนรักนะคะให้ใจเย็นนะคะให้ใจเย็นเนอะอ่ามีดวงอึดอัดมีดวงอยากแก้ไขหาทางออกนะคะให้ใจเย็นเนอะให้ใจเย็นแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเองนะคะคุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือได้คุณจะผ่านไปได้เนอะคุณได้ไพ่หกถ้วยสิ่งที่เข้ามาเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นจะต้องแต่จะต้องอดทนเนอะเพราะช่วงเนี้ยแปดดาบแปดดาบบางทีแบบเก้าดาบแปดดาบบวกกันบางทีตัวเรามันอึดอัดอะเราอยากจะออกจากตรงเนี้ยสถานการณ์ตรงเนี้ยเนอะเพราะฉะนั้นนะคะจะต้องใจเย็นนะคะมันจะเป็นแค่ช่วงหนึ่งของชีวิตนะคะมันจะเป็นแค่ช่วงหนึ่ง The Moon นี่ไง The Moon มีความกลัวมีความวิตก กับบางเรื่องอยู่ไหมนะคะบางคนเนี่ยกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของลูกหลานบริวารได้นะคะในช่วงนี้หรือบางคนเนี่ย อาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพได้กังวลเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองนะคะหรือแม้แต่เรื่องงานได้หมดบางคนอยากโยกย้ายอึดอัดอยากหาทางออกเกี่ยวกับในเรื่องงานอยากจะออกไปทำงานที่ตัวเองรักอยากจะออกไปทำงานที่ตัวเองชอบได้นะคะในในช่วงนี้เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลต้องใจเย็นเนาะต้องใจเย็นมีดวงการอึดอัดหาทางออกแล้วก็ The Sun นี่ไงไม่ต้องกังวลนะมีดวงการเริ่มต้นนะคะคนวันพุธมีดวงการเริ่มต้นนะแม่หมอจะบอกบางคนน่ะมีดวงได้บ้านใหม่ซื้อบ้านใหม่ได้ในช่วงเนี้ยบางคนอยากได้บ้านใหม่อยากได้ของใหม่มีของใหม่เข้าบ้านมีดวงการเริ่มต้น The Sun กับ The Fool บอกบวกกันนะ The Sun กับ The Fool บวกกันแม่หมอจะบอกว่าอาจจะมีดวงโชคลาภได้เหมือนกันนะคนที่เกิดในวันพุธเพราะฉะนั้นให้ตัดความกังวลออกไปอย่าใจร้อนนะคะไพ่ The Sun ขึ้นมาถือว่าดีแล้วนะคะไพ่ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ที่มีการเริ่มต้นเนาะเป็นการเป็นไพ่เกิดใหม่เป็นการไพ่การเริ่มต้นเป็นไพ่สมหวังได้ในอนาคตนะคะแต่มันอยู่ที่ตัวคุณไงช่วงนี้บางทีคุณอะมีความกังวลมีความคิดมากได้เหมือนกันนะคะมาดูสิ่งที่จะต้อง แก้ไขก็คืออย่าใจร้อนนะคะบางทีคนวันพุธช่วงนี้โมโหง่ายใจร้อนนะคะอย่าใจร้อนแล้วก็ช่วงนี้คนวันพุธอ่ะ บางคนน่ะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินคนมีเงินก็ใช้เงินเก่งได้เหมือนกันนะคะในช่วงนี้เนาะมีความต้องการมีความอยากกับบางเรื่องนะคะที่บางคนอยากจะออกจากงานและอึดอัดอยากจะหาทางออกจากตรงนี้เนาะไพ่ก็บอกว่าอย่าใจร้อนเนาะอ่ะให้ใจเย็นนะคะให้ใจเย็นอย่าใจร้อนอ่ะแล้วก็ ระวังคำพูดนะคะระวังคำพูดระวังอารมณ์ของตัวเองนะคะคำพูดอารมณ์อย่าไปพูดว่าใครเนาะให้ใจเย็นให้มากๆแหละแม่หมอจะบอกเลยมันต้องใจเย็นนะระวังคำพูดระวังอารมณ์กับคนรักแวดล้อมรอบข้างนะคะให้ระวังตรงนั้นอย่าใจร้อนอย่าวู่วามอ่ะห้าเหรียญห้าเหรียญมีความคิดในเรื่องของการเงินและการงานบางคนน่ะอ่ะออกจากงานอยากได้งานใหม่บางคนน่ะอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเงินอยากหาทางออกในเรื่องของการเงินได้นะคะโดยรวมสรุปแล้วเนาะก็เราคิดในเรื่องของการเงินแต่แม่หมอจะบอกว่าคุณจะมีดวงมีคนช่วยเหลือได้นะคะในเรื่องของการเงินเนอะอันนี้คือไพ่สรุปคุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือ ในเรื่องของการเงินจากคนรักได้เหมือนกันนะคะหรือ บริวารรอบข้างหรือมีคนช่วยเหลือหรือแม้แต่ช่วงนี้คนวันพุธเนาะอาจจะต้องมีดวงค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเงินให้กับคนรักรอบข้างบริวารได้เหมือนกันนะคะอ่ามีดวงการเดินทางเนาะมีดวงการเดินทางนะคะการเงินแม่หมอจะบอกว่ามันก็มีความมีน่าจะกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเงินนะคะอันนี้แม่หมอเปิดตามไพ่พูดตามไพ่แต่ถ้าใครที่ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการเงินก็ช่วงเนี้ยอ่ะก็อาจจะมีความอึดอัดอ่ะกับบางเรื่องได้นะคะก็จะบอกว่าให้ ยืนหยัดต่อสู้ต่อไปนะคะแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเองอันนี้เป็นไพ่สรุปเนาะอันนี้เป็นไพ่สรุปแม่หมอจะบอกว่าเดี๋ยวมันจะดีเองแหละเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างอะช่วงชีวิตคนเรามันจะมีช่วงที่ดีกับไม่ดีเนาะมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะอดทนเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปได้เองเพราะว่าคุณมีไพ่หกถ้วยเข้ามาแล้วหกถ้วยก็หมายถึงว่ามันจะมีเรื่องยินน่ายินดีเกิดขึ้นกับคุณได้นะคะสิ่งที่คุณอยากจะหาทางออกหาทางแก้ไขอยู่ตรงเนี้ยแต่นะสิ่งที่แม่หมอจะเตือนอย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะคะแล้วก็ระวังคำพูดของตัวเองนะคะระวังปากระวังคำพูดระวังอารมณ์แค่นั้นนะคะแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเองมีดวงการเริ่มต้นได้นะคะมีการดวงการเริ่มต้นใครที่ออกจากงานมีดวงได้งานใหม่นะคะใครที่เหมือนย้ายที่อยู่ซื้อบ้านใหม่มีดวงนะมีดวงได้บ้านใหม่ได้เหมือนกันนะไพ่เดอะซันขึ้นมีดวงการเริ่มต้นนะคะของคนวันพุธไปแล้วนะคะคนวันพุธไปแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ ค่ะ